โลจิสติกส์รวมพลังรักสิ่งแวดล้อม ภายใต้แผนการปฏิบัติงานน่ามองมากยิ่งขึ้นค่ะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอ
ท่านละอองพยนต์ ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม
บริการกองโลจิสติกส์ท่านมนตรีวงมั่นกิจการ
จิรวีเสมอวงศ์ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางพระทุกท่าน
ตำบลบางพระโดยพี่น้องจิตอาสาทุกท่าน แล้วก็คณะผู้บริหารเทศบาลสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ เรียนเชิญเลยนะคะ จะร่วมกันนะคะเก็บขยะทำความสะอาดนะบริเวณชายหาดตั้งแต่นะพิธีเปิดอาจจะยังไม่กว้างพอนะเพราะว่าน้ำขึ้นนะน้ำขึ้นก็สามารถเก็บบริเวณกองโลจิสติกส์นะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ 17-18 เมษายนนี้มาร่วมในงานประเพณีที่ไม่เหมือนใครกันได้นะคะเป็นพยายมสงกรานต์บางพระค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธานคณะกรรมการชุมชนนะคะที่
ใช่ลูกหลานจะทำใจพิษนั่นใช่